ห้ามเปิดมาเฮ้ย กูมากินน้ำเฮล มีวิญญาณมาหลอกลวงผมหนักกว่าโจรก็ตัวผมเป็นหาเลยไม่รู้มึงใครเนี่ยมึงโกหกกูแม่ แม่งเหมือนตำรวจบางประเทศเลยกูว่านะถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างนี้บ้านทุกบ้านทุกคนถือปืนไว้คนละบ้านไอ้เหี้ยเหมือนเกมนี้แม่งกำลังสอนอะไรกูบางอย่างเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Fears to Fathom Home Alone หรือแปลง่ายคือ ความกลัวที่อาจหยั่งรู้ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่สิ ต้องแบบว่าเป็นความกลัวที่เราอาจจะ เป็นแบบยังไงเคยชินกับความกลัวนั้นอะเพราะ Fathom มันเหมือนแบบเข้าใจหรือว่า เข้าใจได้ได้ดีอะหรือรู้สึกถึงมันได้อะเข้าใจปะเกมนี้เป็นเกมผีนะ ทุกคนก็เห็นว่าภาพมันก็จะคล้ายๆ พี เอส วัน ใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีภาพช็อตๆๆๆแต่ว่าพอเข้าไปในเกมอ่ะ มันก็เหมือนเกมไม่นี่เลย เกมสมัยนี้แหละ แต่แค่เปลี่ยนเป็นภาพแบบภาพมันก็จะแบบออกมาช็อตๆอย่างนี้แหละ ส่วน episode แรกเกมเนี่ยมีความยาวแค่ยี่สิบนาทีนะ ที่เขาตั้งชื่อว่า Home Alone นะ เพราะว่าเขายังมี episode episode หนึ่งก็คือ episode เดียวอยู่ คือนั่นแหละ เกมนี้มันเกี่ยวกับพวก อย่างที่เห็นเลย ก็คือ psychological หรือว่าเป็นเป็นเกมที่เล่นกับความกลัวใช่ปะ psycho อ่ะเป็นพวกความรู้สึกที่แบบว่า psychological อ่ะคือความรู้สึกที่แบบว่า เป็นคนที่กลัวผีว่ากลัวสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เราแบบ panic หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะ ก่อนจะไปต่อนะ ผมขออธิบายเรื่อง psychological ก่อน เพราะ psychological ในคลิปผมไม่ได้อธิบายจนครบใช่ไหมล่ะ ผมพูดถึงเรื่องมันจะทำให้รู้สึก panic หรือว่า เกิดอาการกลัวต่างๆใช่ไหมล่ะ แต่ psychological อ่ะคือ มันเป็นสิ่งที่ไว้เรียกประเภทของเรื่องจิตวิทยาต่างๆ อย่างเช่น คนกลัวรู คนกลัว ความกลัว คนกลัวความมืด พวกเนี้ยจะเกี่ยวกับ psychological หมดเลย เพราะว่า มัน psychological อ่ะ แปลตรงๆก็คือเป็นเรื่องจิตวิทยาหรือว่าแปลในอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนเป็นอาการทางจิตที่รวมทุกๆอย่างเอาไว้เข้าใจใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ผมถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องนี้หรืออะไรนี้เรื่องนี้ได้อะอธิสามารถอธิบายได้ก็สามารถอธิบายใต้คลิปได้นะ ให้ความรู้คนในช่อง หรือสามารถให้ความรู้ผมได้ ผมจะได้เก็บไปจำหรือว่าหลายๆอย่างได้ ผมจะได้ไปศึกษาเพิ่มนะ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟัง ถ้างั้น ไปเริ่มเกมกันต่อเลยฮะ ถึงงั้นก็ช่างมันเถอะ เรามาเริ่มเกมเลยดีกว่า ผมไม่อยาก พูดนานหรือนาน เกมเป็นเกมผีไง ถ้าเกิดเป็นเกมแบบปกติก็พูดนานหน่อย <laughs> Fears to Fathom Episode หนึ่ง Home Alone July สิบสอง กรกฎาคมสิบสองว่ะ รู้สึกว่าเหมือน พูดถึง Reddit หรืออะไรนี่แหละ เหมือนไปอ่านเจอใน Reddit หรือว่าเป็นเขียนใน Reddit อะไรสักอย่าง มันเป็นช่วงกลางเดือน เป็นช่วงกลางเดือนของฤดูร้อน ครอบครัวของฉันไปเที่ยวช่วงวันหยุด ก็คือ work trip นั่นแหละ กับที่ทำงานนั่นแหละ ไปเที่ยวกับที่ทำงาน มันมีบางอย่างอยู่ตอนเวลานอนตลอดเวลาเลย ถึงงั้นฉันก็นอนแล้วก็ ตื่นขึ้นมา ในเช้าวันต่อไป ถ้าเกิดผมแปลผิดแปลถูกไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะ ผม ไอ้นี่ด้วย ฮะ โอ้เสียง รู้เสียงอะไร ตื่นมา ช่วงช่วงสองทุ่มปะ โอ้ เห็นไหมภาพมันก็จะแบบ นี่หน่อย เก่ากึกเก่ากึก นอนต่อแล้วกัน ฉันก็ลงไปนอนอีกครั้ง แล้วฉันก็ตื่นอีกครั้ง ทำไมวะ กด อี ซี ได้ไหม อ๋อ อี ซี มันมีข้อความจากแม่ แล้วก็เมสันโอลิเวอร์ เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่รู้ดังนั้นเราไปอ่านก่อน เดี๋ยวก่อนนะ คุณ คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ พ่อและ พ่อและฉันน่ะจะกลับมาตอนวันจันทร์นะลูก ฮันนี่ ฮันนี่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮันนี่ ฮันนี่ คือที่รัก โอเค ขอโทษนะ ฉันไม่ได้บอกเธอเมื่อวานเหรอ เยี่ยม ดูแลตัวเองด้วยนะลูก นอนหลับให้ตรงเวลาด้วยนะ ผม ผมหวังว่าคุณนั้นจะซื้อ Xbox ว่า Xbox Xbox อะไรเหรอ Xbox One หรือว่า Xbox อะไรเหรอ X น่าจะเป็น Xbox รุ่นล่าสุดนะ ตามที่คุณสัญญาเอาไว้น่ะ เออ ผมขอชวนเมสันและจอชมา over for the night ได้ไหมครับ ก็คือมา มาค้างคืนน่ะ ทำการบ้านน่ะ อ๋อ แน่นอนลูก บอกแม่ด้วยนะ ถ้าเธอต้องการอะไรน่ะ ถ้าเธอต้องการอะไรน่ะ ทำให้แน่ใจนะว่า เออ หน้าต่างหรือว่าประตูหน้าต่างนั้นปิดดีแล้วอ่ะ หน้าต่างหรือประตูนั้นก็ปิดดีแล้วน่ะ เช็คให้ดีด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก ครับ ครับแม่ ผม ผมจะทำตามอย่างนั้นแหละ แต่ แต่ตอนดึกผมคงไม่ปิดหน้าต่างนะ พอดีผมร้อนน่ะ ถึงต่างประเทศมันจะหนาวก็เหอะ แต่สำหรับผมมันร้อนมากเลย พ่อและฉันน่ะ พ่อและแม่น่ะ จะกลับมาช่วงวันอาทิตย์ตอนดึกนะลูก ทำไมแม่แบบเขาเรียกว่าพารานอยอ่ะคือแบบ หวาดวิตกไปเองครับแม่คือ แม่ผมอายุสิบสี่แล้วนะ คิดว่าผมนั้น Little Nap Little Little Nap ด้วยนะ คือขี้เซา คิดว่าผมนั้นขี้เซาเหรอ nap มันงีบงีบผ้าเช็ดปากอะไรวะ เขียน nap มันแปลว่างีบอะ สั่งพิซซ่าแม่งเลยสุดท้ายจบด้วยจบประโยคด้วยสั่งพิซซ่านี่เกมอ่านอ่านได้ดีปะเนี่ย โยโย่ นายอยากนายอยากจะนายอยากจะมาหาเจสสิก้าพรุ่งนี้ไหมเฮ้ย เฮ้ย ฟังดูน่าสนใจนะจอสไปแน่นอน ดับเบิลยู บี ยู นี่ไม่รู้เลยแต่ I ไอ ดี เค นี่รู้ว่า I don't know แต่ ดับเบิลยู บี ยู นี่ไม่รู้ ก็คือมันประโยคก็ชวนเพื่อนมานอนบ้านแล้วแหละ เหมือนจะพูดถึงเจสสิก้าอะไรด้วยนะโอเคโทรมาหาด้วยนะจอช I can ฉันไม่สัญญานะพวกว่านี่จะไปตามแผนจริงๆอ่ะ เออกูไม่รู้เหมือนกัน หืม มาดูกันว่ามันมีอะไรให้ทำบ้าง อืมเป็นประโยคพูดฮะนี่คือการบ้านฮะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันต้องไปหาอะไรไปกินก่อนอย่างแรกนะโอเคได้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  ได้ได้เออเปิดบ้านดีๆโอ้โหภาพแม่งโคตรเก่า message สามอันโอ้โหไม่เป็นไรกูอ่านมาแล้ว ไม่อยากได้เลยเหรอลูก อันนี้ message จากแม่นะหรือจะทำลาซานญ่าให้กินตอนเช้าดี ไป ก็คือไปเช็คเช็คห้อง freeze นั่นแหละ มีห้องอื่นด้วยฮะ ห้องแม่เราปะมันคือห้องห้องครอบครัวแล้วแหละห้อง เสียงอะไรวะ ปิดไปแม่งเลยอย่าทำให้กลัวดีแม่งเลยตกใจ อ๋อตัวตัวตัวไปอะไรตัวไปแล้ววะ โอ้ยหมาโง่ อยู่ไหน นั่นปะนั่นปะ ผมไม่รู้ว่ะ แล้วทำไมต้องเงือมแค่นี้วะช่างมันมาเช็คห้องฟรีก่อน อืมโหอาหารเต็มไปหมดเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อย่านะ เกมนี้เป็นเกมทำอาหารนะเว้ยอย่ามาทำเร็วบ้านมืดจังวะ บ้านบ้าเลยมืดจังชิบหายเลยแล้วไมโครเวฟอยู่ไหนเนี่ย คือเขาไม่อบไมโครเวฟเอ้ยเขาไม่มีบ้านบ้านเขาไม่มีไมโครเวฟหรออ๋อนี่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 มันต้องมีเว้ย food heating up คืออาหารกำลัง อุ่นอยู่บ้านโคตรมืดเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยอย่ามานะเว้ยตัวอะไรไม่รู้แหละเรียกตำรวจจริงๆนะเว้ยไม่รู้เหรอว่าตำรวจต่างประเทศเขาโหดกันอะลำบึกทั้งนั้นเลยนะเว้ยแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม ทำไมต่างประเทศเขาจะต้องแบบ ตัวเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ตัวเป็นอะไรเนี่ยทำไมต่างประเทศเขาจะต้องไอ้นี่กันด้วยวะ แบบตั้งทีวีไปข้างล่างตลอดด้วยทำไมแบบ ไม่ยอมไปตั้งทีวีแล้วไอ้นี่ข้างบน กินนี่หมดเลยไม่ต้องมีให้ใครกินแล้ว อ่า ฉันควรนอนฉันควรนอนหลังหลังจากกินอาหารนะเพื่อน เพื่อนไม่ควรกินอาหารเสร็จแล้วนอนเพื่อนเพื่อนควรแปรงฟันเพื่อนปิดทีวีแล้วทีวีบ้าแม่งน่ากลัวชิบหาย ดูดีทีวีโคตรน่ากลัวเลย ผมไม่ได้สังเกตแล้วผมว่าแต่กิน เฮ้ย ทีวีมันน่าดูนี่หว่า มันคือเรื่องอะไรวะ ยี่ <laughs> ปิดปิดไปเถอะ <laughs> ไปดีกว่า ไอเพชรเสร็จสองอันจากโอลิเวอร์ว่ะ <laughs> โอลิเวอร์แป๊บนึง กูเก็บจานก่อนตัวกูเป็นเฮียเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่กูก็ไม่รู้ เออฉันจะกินลาซานญ่าหมดแล้วฉันต้องไปเดียว แป๊บนึงนะ ผมสงสัยว่า หลังบ้านนี้ป่ะนะ อุ้ยเชี่ยแม่งเปิดได้ด้วย เปิดได้นั่นแหละ อ่านจากโน้ตของโอลิเวอร์ก่อนโอลิเวอร์บอกว่าพวกเราก็คือ เดี๋ยวพวกเราโทรหาไปนั่นแหละนั่นแต่ใช่ แต่นายต้องพาเจสสิก้ามาด้วยพรุ่งนี้ อ่ะฮะ ตัวไปอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงรถ บ้านแม่งโคตรเปิดโล่งเลยโรงรถ มันเป็นบ้านแถวประเทศอะไรวะ ที่แบบลงเปิดรถมันจะเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าบ้านแม่งมีเสียงแปลกประหลาดอะไรเต็มไปหมดเลยและอย่างตัวผมเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งตัวชักกระตุก <laughs> เป็นโรคชักกระตุกปะเนี่ยแล้วต้องทำให้แน่ใจว่าบ้านนั้นล็อกดีด้วยมาไหมมามีเขาบอกมาไปขึ้นไปดีกว่า ดีนะผมไปดูหลังบ้างก่อน เฮ้ย ตัวผมเป็นไรวะเกมนี้มา <laughs> ฮึ ฮึ เหมือนผมกำลังเล่นบันไดอ่ะ เอ้ย ขอโทษนะมิลส์ไว้เจอพรุ่งนี้ทำไมวะโอ้โหแม่งยังมีไอ้นี่ต่อต่อด้วยว่ะอย่าลืมแชมป์ผมอยากรู้ว่าแชมแชมแชมนี่แปลว่าอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้นะเว้ยไอ้แชมไอ้คำเนี้ยแปลว่าอะไรผมไม่รู้ว่าแชมแม่งแปลว่าอะไรวะ มันแปลว่าอะไรวะ มันเป็นคำย่อของอะไรสักอย่างแต่ผมก็ไม่รู้ ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนต้องทำการบ้านก่อน ทำดิเออ กินเสร็จทำการบ้านไง เที่ยงคืนครึ่งค่ะ การบ้านเสร็จแล้วนะอ่าจะทำการบ้านเสร็จสักทีวันนี้ ทำงานดีกว่านะ แม่โทรมาแฮะค่ะครับผมโอ้โหแม่นี่แม่งเป็นแม่คนนี้แม่งต้องเป็นคนแบบว่าห่วงลูกแม่แน่นอน เป็นคนที่ห่วงลูกจริงๆเว้ยดูดิโทรมา นี่ มาทั้งคืนเลย อืมช่างแม่งปล่อยปล่อยปล่อยแม่ไปนอนด้วย เราต้องอย่าพารานอยไปเองเว้ย ตีหนึ่งสิบหก ฉันต้องไปหาน้ำกินอ่ะหิวน้ำ เอ้ยอ่าเป็นผมนะเว้ย ผมอะ ถ้าเกิดจะถ้าเกิดหิวน้ำบ่อยอะผมมักจะ เปิดไฟไม่ได้ ผมมักจะเตรียมเตรียมน้ำไว้ข้างเตียงเสมอนะเพื่อที่จะแบบว่าพอหิวน้ำแล้วก็จะกิน แต่บ้านมันโคตรมืดอะ แล้วบันไดเนี่ยแม่งก็ ขึ้นและลงยากมาก ไอ้ห่านี่ ไอ้ผีกินน้ำดีกว่า อืม น้ำ นะไอเซมวอเตอร์ที่ขวาเพื่อกินน้ำ อ้า อร่อยจัง กินให้เยี่ยวแตกไปเลย เออ เก็บน้ำด้วย เก็บไม่ได้เหรอเก็บไม่ได้แล้วต้องเอาไปทิ้ง ขึ้นข้างบนไหมหมดแล้วล่ะเชื่อ เอาไปดูข้างนอกก่อนก็ได้ ยามเช้าสดใสใช่ แม่ กูโดนกูมากินน้ำ มันคือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงอะ คือ คือ เพื่อน เขาห้ามเปิดประตูเพื่อน <laughs> ตอนคืนแม่เขาก็บอกไงว่าห้ามเปิดประตู มือบอลจังว่า เอาล่ะเรากลับมาอีกรอบนึงนะตรงที่แบบว่ายังไม่ตายแหละแต่ว่าเรา คือผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาเปล่านะ แต่ว่าผมว่าเราต้องเช็คบ้านก่อนอะ ผมว่าเราต้องรอดได้เพราะมันมี achievement บอกว่าเอาตัวรอดได้อยู่อะแม่งต้องทำเหมือนตัวแบบปกติอะแต่ในในเมื่อเรารู้ว่าแม่งต้องมีตัวอะไรแน่ๆอะ เข้าใจใช่ไหม ดูดิขนาดตัวเราแม่งยังเป็นแปลกๆอย่างนี้เลย เอาน้ำวางไว้ตรงนี้ เผื่อต้องกินน้ำไง ปิดประตูไงเพื่อน เออตีหนึ่งสิบหกอะนะเราต้องรอดถึงเช้าได้ เราต้องรอดถึงเช้าได้ฉันหิวน้ำน่ะ ฉันหิวน้ำฉันหิวน้ำตอนคืนผมบอกแล้วไงว่าเราอะ จะต้องเตรียมน้ำไว้กินที่ในห้อง เสร็จปั๊บมี message เข้ามาเซิร์ชส่งรูปมา เออ คือว่าฉันเห็นใครบางคนอยู่ข้างหน้ามิลส์แล้วฉันเห็นใครบางคนอยู่ข้างหน้าประตูน่ะอาชีพหาเรื่องไง นั่นคือบ้านเพื่อนเราแน่นอนเลย แสดงว่ากูโดนตุ๋ยเมื่อคืน กูโดนตุ๋ย โดยที่เราไม่อ่านข้อความ เราต้องห้ามเปิดประตูให้มัน กูลงมาแล้วนะ เราต้องแจ้งตำรวจนายยังเด็กอยู่ล็อกประตูด้วยและซ่อนอยู่ในห้องห้องของนาย ห้ามเปิดมาหุ้ยแม่งเลยไอหานั่นนี่เองอีแก่ ล็อกประตูไงอะกูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆ กูโดนแน่ๆขนาดขึ้นประตูกู ขึ้นบันไดกูยังไม่รอดเลยไอ้บ้า มันคือหนังฆาตกรรมชัดๆผมว่าเราไม่น่าหลบในห้องเราได้ว่ะผมว่านะเพราะห้องเราอ่ะ มันมีนั่นอยู่เว้ยไปเอาหลบห้องแม่ไปหลบห้องแม่หลบห้องครอบครัวดีกว่าเชื่อผม สัญชาตญาณผมมันบอกให้หลบห้องครอบครัวช่วยเขาด้วย เขาโดนแน่ เขาโดนแน่ๆ ก็ได้ หลบห้องครอบครัวก็ได้ เฮ้ยหลบห้องตัวเองก็ได้ กูไอ้กูแค่อายุสิบสี่ ผมกลัว เพื่อซ่อนอ๋อ คลิก to hide พอร่าอยู่ที่ประตูแล้วคุณเชื่อไหมอ่ะ นั่นเขาเขาเขานั่นคนนั้นเป็นใครน่ะ ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรหรืออะไรทั้งนั้นห้ามเปิดประตูไปเด็ดขาดนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดเข้าใจปะ Do you hear her เธอได้ยินเขาไหม อิพอร่าอยู่ที่ประตูอ่ะแม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างนั้นจะต้องไม่เป็นอะไรเออกูไม่ไปแน่นอนกูไปกูไม่ไปแน่นอนกูโดนล่อซื้อ กูเจอเกมนี้บ่อย เชื่อผมนี่อย่ามาตบกิ้ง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 เงี้ยต้องแบบคล้ายๆหนังฆาตกรอ่ะกูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น กูจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน ต่อให้ต้อง จะต้อง บอกให้ตำรวจมากูจะไม่ไป ไม่รู้เป็นตำรวจจริงหรืออะไรไหมแต่กูไม่เชื่อหรอกเพราะตำรวจทำไม่ทำร้ายประชาชนเฮ้ย <laughs> อย่าเล่นอย่างนี้นะไม่เอา ไม่รู้ผมเป็นใครผมผมไม่ควรสติเป็นยาฟันผมไม่อยากออกเลยอะ ผมว่าไม่ใช่หรอกแม่งเลย ผมมีเสียงพิ้งเข้ามาแล้วอะ ไม่ได้ บอกไม่ได้ไง แม่บอกมาหน่อยไอ้ห่าคนข้างหน้าบ้านคือใคร ถ้าเกิดแม่ไม่พูด ถ้าเกิดแม่ทำอย่างนี้นะดมยาดมละ กังวลเป็นกังวล ผมควรออกดีไหมอ่ะแต่มัน แต่มันในนี่นะเว้ยผมควรออกดีไหมอ่ะ เอาดีกูกกูกูทนเสียงการนี้เป็นชั่วโมงได้ก็บอกเลย ไม่เป็นไรกูนอนรอ
A few moments later.
ผมกลัวว่ะ ก็ได้ ก็ได้ทุกคนเป็นสักขีพยานด้วยนะ ว่าแล้วมันต้องมีตัวอะไรอ่ะ รอบสองสัญชาตญาณผมมันบอกให้หลบห้องครอบครัว เรากลับมาอีกรอบมึงนะ เรากลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว มาถึงตอนที่เราแดกน้ำผมทำทุกอย่างจริงในบ้านนะทำทุกอย่างจริงทำหมดแล้วทำทุกอย่างเลย ผมทำหมดแล้วทั้งเดินออกประตูหลังประตูประตูหลังอะทั้งหมดผมผมเดินหมดแล้ว คือเราเดินออกทางประตูอื่นอะ เราไม่เป็นไรเลยนะ แต่เราห้ามเดินออกทางประตูหน้า และอย่างหนึ่งอะ ถึงเราเดินออกประตูประตูตรงที่มีรถแล้วจะขึ้นรถแล้วก็ขึ้นไม่ได้นะ เพราะไม่มีกุญแจไม่รู้ว่าทำไมทำไมเราขับหนีไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ คือคือแบบกลัวจนชักชักชักกระตุกไปแล้วพารานอยจนแบบว่าสติจะแตกสติแตกแล้วตอนนั้น คือแค่เดินขึ้นบันไดก็ยังแบบเออเหมือนคนแบบเป็นโรคชักกระตุกอะไรเงี้ย บอกให้ล็อกบ้านเดี๋ยวพวกเราจะโทรเรียกแจ้งตำรวจให้ อย่าเปิดประตูนะลูกค่ะไม่เปิดค่ะแม่ถึงมึงจะบอกกูว่าเพื่อนบ้านหรือไอ้พอพอเราโพโลพโลปปเราปเราอะไรของ แม่ จะมา ผมไม่เชื่อแม่โกหกกู มึงโกหกกูแม่ ไอ้สัส ใครเขาจะไปเชื่อลองคิดดูแม่งมากดประตูตอนที่แบบแม่งเคาะแม่งพังบ้านไปแล้วอะ พาวล่าอยู่หน้าประตูนะลูก แม่มึงโกหกกูกูออกมาดูแค่นั้นแหละไม่เชื่อหรอก ไปใต้เตียงต่อ กูจะรอไปเรื่อยๆมึงโกหกกูอีดอก มึงไม่ใช่แม่กู กูรู้มึงไม่ใช่แม่กูมึงขโมยโทรศัพท์แม่กูมา
A
Few moments later.
ตำรวจอะถ้าเกิดฟ้องตำรวจนะเว้ยมันต้องมาภายในสิบนาทีนะเว้ย แต่นี่แม่งเกินสิบนาทีแล้วแม่งรอมาจากยี่สิบนาทีแล้วผมยังไม่เจอหาเหวอะไรที่แบบว่า จะมีวี่แววว่าผมจะออกไปแบบรอดแบบมีชีวิตหรือว่าจบแบบว่าผมสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้เป็นชีวิตจริงนะเว้ย ถ้าเกิดเหตุเกิดเหตุด่วนเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะ แล้วเพื่อนบ้านแม่งบอกจะโทรหาตำรวจให้แล้วแบบคือยี่สิบนาทีตำรวจยังไม่มาเนี่ย แม่งเหมือนตำรวจบางประเทศเลยกูว่านะถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างนี้บ้านทุกบ้านคนถือปืนไว้คนละบ้านไอ้เหี้ยเหมือนเกมนี้แม่งกำลังสอนอะไรกูบางอย่างเลย มันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้คิดเองเปล่า <laughs> กำลังปลอบใจตัวเองอยู่ <laughs> รอมาเป็นชั่วรอมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมให้เวลาแค่ จะรอได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะดูดิจะมาไหมถ้าเกิดตำรวจยังไม่มาภายในหนึ่งชั่วโมงนะ ผมบอกเลยไอ้ไอ้สอนอ <laughs> ไอ้สอนอประเทศเนี่ย <laughs> ผมว่ามันไม่น่าแถวอยู่อเมริกาหรืออยู่แถวแถว แถวแถวโซนยุโรปหรือว่าอะไรนี่หรอกผมว่ามันต้องอยู่ในเอเชียแน่นอนเลยเฮีย โคตรห่วยแตกเลย อยากจะร้องไห้ เกิดเหตุโดดเหตุร้ายเกิดเหตุโดดเหตุร้าย emergency ผมว่าเกมแม่งบั๊กเนี่ย ไม่ไหวแล้วกูตายดีกว่า ตำรวจแม่งไม่มาแล้ว จริงๆ อีตำรวจ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เมื่อกี้เห็นแล้วเว้ย เมื่อกี้ผมไปเดินไปข้างหน้าแม่งเลยเว้ย มาแล้ว รถตำรวจมาแล้ว รถตำรวจมาแล้ว เฮ้ย รถตำรวจมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย What the fuck ไอ้เชี่ยรอมาเป็นชั่วโมงเลย Hell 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 มีวิญญาณมาหลอกหลอนผมหนักกว่าโจรก็ตัวผมเป็นหาเลยไม่รู้มึงใครเนี่ย Hell มึงกดกิ่งมาเป็นชั่วโมงเลยมึงรู้ไหม มึงไม่เรียกตำรวจวะมึงกดกิ่งทำเหี้ยอะไร มึงไม่เรียกเพื่อนบ้านมาวะ มึงปล่อยกูอยู่ข้างในคนเดียวกับใครก็ไม่รู้แล้วกูต้องมาล่อมันให้มันเปิดประตูแล้วกูก็ต้องไปซ่อนเนี่ยมึงกูลำบากแค่ไหน อีเพื่อนบ้าน <laughs> เกมแม่งจบไปแล้วผมไม่ไหวแล้วเกมนี้ผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมง กับรอไอ้หานั่นมาเป็นเกือบ สี่สิบนาทีให้รถตำรวจแม่งมามึงกูนะกูตายตั้งแต่สิบนาทีแรกแล้วไอ้เหี้ยตำรวจเชี่ยงานช้าชิบหายเลย เกมจบ คนจบ เลิกฮะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าเกมไหนคุณสามารถหยิบยกมาเล่นได้เกมไหนคุณสามารถมาเล่นได้ถ้าคุณคิดว่าเกมนี้มันน่าหัวเราะขนาดไหน คุณไปหาคำตอบเอาเองเลยผมทิ้งลิงก์มาละใครที่โหลดได้ใน Steam ไปโหลดเกมมันถูกเกมมันราคาเกมมันฟรีเกมฟรีอะเกมเนี้ย เกมนี้เกมฟรีใครอยากรู้ว่าการที่มันนั่งรอตำรวจเนี่ยมันนานแค่ไหน ไปดู ไปเล่น แล้วอย่าไปล่อมันออกมา เชื่อผมคุณจะรู้คำตอบนี้ บาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ให้เป็นกำลังใจกับผมการที่มานั่งรอการอะไรอย่างนี้ หรือว่าหาฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้นะครับ บ๊ายบายครับ ถ้าเกิดมี episode ต่อไปผมจะมาเล่นให้ ผมจะเล่นอยู่แล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 มึงโกหกกูแม่